สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ แอ๊ดดี้นะครับจุดเริ่มต้นของการเป็นนายตัวเองครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูการขยายพันธุ์ฟักทองนะครับ โดยการตอนนะครับ ซึ่งไม่เสียเวลานะครับ ในการ เพาะเมล็ดนะครับ ครับหลังจากคลิปที่ผมทำการผสมเกสรนะครับตัวผู้กับตัวเมียนะครับ วันนี้นะครับ ลูกฟักทองนะครับก็ติดผล นะครับผม ครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาดูการขยายพันธุ์นะครับ ฟักทองนะครับ โดยการ ตอนนะครับผมครับวันนี้ผมก็จะแยกเป็นสองอย่างนะครับ ก็จะเอา ขุยมะพร้าวนะครับมาตอนนะครับ แล้วก็ ดินใบไม้นะครับที่ผมได้ หมักไว้นะครับเป็นดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าสองอย่างนี้นะครับ อันไหนนะครับจะตอน ติดรากได้ดีกว่านะครับ ครับเราก็จะเลือกนะครับ ยอดนะครับที่เราจะตอนนะครับ ผมเลือกเป็นยอดนี้แล้วกันนะครับ ก็ตัดใบ ออกนะครับผม แล้วก็ตัดรากออกด้วยนะครับ ยอดนี้นะครับผมจะตอนด้วยดินใบไม้นะครับ ครับเมื่อเราตัดปากถุงเรียบร้อยแล้วนะครับก็แหกถุงเลยนะครับ ก็เอา นะครับ ดินนะครับใบไม้นะครับที่เราเตรียมไว้นะครับประกบกับ ยอดฟักทองนะครับที่เราต้องการ ที่จะขยายพันธุ์นะครับ ต่อไปนะครับก็รัดให้แน่นนะครับ ต่อไปนะครับ ตัดท่อน้ำเลี้ยงนะครับ เพื่อเร่งรากนะครับ ออกด้วยนะครับผม จะกระตุ้นให้รากออกได้เร็วขึ้นนะครับ สักประมาณเจ็ดวันนะครับรากก็จะออกนะครับเดี๋ยวอีกเจ็ดวันนะครับผมมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ครับต่อไปนะครับผมจะขยายพันธุ์ฟักทองนะครับด้วย ขุยมะพร้าวนะครับ ขั้นตอนก็เหมือนกันนะครับก็ เลือกยอดนะครับที่เราต้องการที่จะขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็ตัดใบเลี้ยงออกนะครับ แล้วก็ใช้มีดนะครับ ตัดขุยมะพร้าวพร้าวนะครับที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ จะเห็นว่าน้ำเยอะมากนะครับเราก็บีบออกนะครับ แล้วก็แหกขุยมะพร้าวนะครับ ออกนะครับผม แล้วก็ประกบนะครับที่เรา ยอดนะครับที่เราเตรียมไว้ที่เราต้องการนะครับ ต่อไปนะครับก็รัด ด้วยเชือกหรือว่าตอกเลยนะครับ แล้วก็ตัดท่อน้ำเลี้ยงนะครับออกด้วยนะครับ เพื่อเร่งให้รากออกได้เร็วขึ้นนะครับ ครับจะเห็นว่าการขยายพันธุ์แบบนี้นะครับ จะทำให้ขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้นนะครับ ดีกว่าการปลูกโดยเมล็ดนะครับ สำหรับที่ใครใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็จะไม่พลาดคลิปคลิปเกษตรแนว เอ่อใหม่ๆนะครับผม ครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ